แหน่
เดี๋ยวมันจะขายบ่
ขายอิหยังเกาะ
ก็มันตรงนี้มันเนี่ย
เจ้าขายอิหยัง
ตรงนี้
ตรงนี้ติ มันมีหยังเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้มันก็ตรงนี้อะ
มันก็ตรงนี้ มันเป็นจั่งใด
ตรงนี้มันนี่เนี่ย
เป็นหยัง เจ้าขายอิหยังเนี่ย
ตรงนี้มันขาย
ขายจักบาทนี่ อ๋อ ขายตัวนี้บ่ จักบาทเนี่ย
ตรงนี้มันไปอะ
จักบาทนี่ ขายตัวเนี่ย
ก็เหลือ
ฮะ แพงบ่
ก็มันแพง
แพงติ โอ้ เลี้ยงยากบ่ตัวนี้ เลี้ยงยากบ่
เดี๋ยวมันยาก
ยากบ่ มันดื้อบ่
มันดื้อ
มันดื้อหลายติ
มันดื้อหลาย
บ่ โอ้ มันสิถืกแส้บ่
มันสิกุยนะ
มันไห้บ่นี่ บักตัวเนี่ยมันไห้บ่
ตรงนั้นมันไห้เหรอ
มันไห้ติ
มันตะกุเนี่ย
เออ
เราไปเก็บกว่ามันดึกแล้วไปนอนกว่าพี่จะนอนแล้ว
เออ เราพี่จะนอนแล้วเหรอ มันดึกแล้วเหรอ ไปไปไป พี่ไปนอนไป
พี่ไปนอนแล้ว
ไป